ค่ะกลับมาคุยกันต่อกับกบขนะคะเมื่อสักครู่ก็ได้รับความมั่นใจไปแล้วนะคะสำหรับสมาชิกกบขในเรื่องการลงทุนแต่ว่าสมาชิกกบขบางท่านที่ตอนนี้เขาเรียกว่าอันดูไปแล้วนะคะคราวนี้มันหมดเขตเมื่อมิถุนายนเพราะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงระหว่างรอยต่อ
ครับ
ที่จะตรวจสอบคุณสมบัติตรวจสอบตัวเลขเขาก็จะมีคำถามว่าเอ๊ะเงินที่เขาสะสมอยู่เนี่ยนะคะเขาจะได้รับเงินเป็นก้อนเลยไหม
ครับ
ผ่านช่องทางไหนวันที่เท่าไหร่เมื่อไหร่อย่างไรคะ
ครับกำหนดการที่นัดกันไว้นะครับตั้งแต่ในพรบออกแบบไปเลย
ค่ะ
หมดเขตยื่นความประสงค์30 มิถุนา
ค่ะ
แต่วันที่จะต้องหมด ออกจากการเป็นสมาชิกคือ1 ตุลา
อืม
ให้ตรงกับปีงบประมาณอันนั้นทางกระทรวงคลังขอไว้นะครับซึ่งเข้าใจตรงกัน1
ค่ะ ค่ะ
ตุลาจะสิ้นสุดสมาชิก
ค่ะ
เงินจะออก ในเดือนตุลาคาดว่าประมาณสักไม่เกินกลางเดือน
อืม
นี่เหตุผลที่ว่ามันเป๊ะ ต้นเดือนเลยไม่ได้เพราะ ตามระเบียบอันที่หนึ่งก็คือว่า คนที่ยื่นความประสงค์เนี่ยต้องมีชีวิตจนถึง1 ตุลา ตามที่ออกกฎหมายไว้
แปลว่าถ้ามีชีวิตไม่ถึง1 ตุลาจะทำไมฮะจะ
ก็ถือว่าที่ยื่นมายกเลิกนะเพราะฉะนั้น
อืมคืออันดูก็ไม่ได้
1 ตุลาเนี่ยทางภาครัฐนะซึ่งไม่ใช่กบห.นะฝั่ง
อ๋อ
ค่ะ
นายจ้างกรมบัญชีกลางก็ต้องตรวจเช็คกับ
ครับ
ทะเบียนราษฎร์อะไรต่างๆว่าท่านทั้งหลาย
ค่ะ
250,000 เหลือกี่คน
เออ
อืม
นะอะไรนะก็ confirm ข้อมูลมาที่กบห.ว่าจ่ายเงินให้คนต่อไปนี้
อืม
อาจจะ 240,000 เหลือ 7,000 คนอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
ก็แจ้งเลขแจ้งชื่อออกมา
ค่ะ
พอเราทราบชื่อปุ๊บเนี่ยเราก็จะดำเนินการเมื่อถือว่าเอกสารครบละ
ฮะ
นะเราจะจ่ายให้เร็วที่สุดแต่ว่าเท่าที่
ภายในกรอบกี่เดือน
กว้างๆเนี่ย ภายใน2 อาทิตย์แรกเนี่ยต้องได้นะครับ
2 อาทิตย์
อืม
อาจจะเร็วกว่านั้น
ต้องครบ
ของเดือนตุลาคมนะคะ
100% นะ
ใช่ครับ
โอ้โหทำทันให้เอกสาร
ใช่ครับ ก็ต้องพยายามหน่อยนะครับครับ
หมายถึงว่าเงินจากสมมติผมเป็นข้าราชการที่อันดูนะ
ครับ ฮะ
ภายใน2 อาทิตย์หลังจากตุลาเนี่ยก็ผมตีแค่ว่าปลายเดือนตุลาเนี่ย
ครับ
เงินต้องมาแล้วเข้าบัญชีผมแล้วนะ
ประมาณกลางเดือนไม่เกินฮะครับ
อืม
เงินต้องมาแล้ว
ก็จะส่งเข้าบัญชีเลยฮะครับครับ
ซึ่งตามที่สมาชิกเคยให้บัญชีไว้
ใช่ครับ
อ๋อแล้วถ้าใครไม่มานี่แสดงว่ามีผิดปกติหรือว่า
อืม
ปกติเงินมันไปถึงอยู่แล้วเพราะว่าต้องรับ
เอกสารไม่ครบ
ค่ะ
เงินเดือนอยู่ทุกเดือน
อ๋อ
อืม
คราวนี้ตัวเลขอะค่ะตัวเลขเขาจะตรวจสอบได้ไงคะว่ามันถูกต้องไหมเงิน
นะครับ โอเค
อะไรค่ะ
ตัวเลขเนี่ยมันก็จะขึ้นอันที่หนึ่งคือขึ้นกับชื่อก่อนพอเรารู้ชื่อ
ค่ะ
ครับ
เราขอจะรู้เลข
อ่า
ทีนี้รู้เลขเสร็จเงินเนี่ยอย่างที่บอกไปกระจายลงทุนนู่นนี่เยอะแยะ
ค่ะ
ต้องเคาะว่ามูลค่ามันเป็นเท่าไหร่นะหลังจาก30
อ๋อ
กันยาเนี่ยบางอันลงทุนต่างประเทศก็ต้องรอข้ามวันแต่วันเวลาไม่ตรงกันอาจจะ
อืม ค่ะ
2-3 วัน เคาะจบทำบัญชีออกมาแล้ว
ครับ
ตกเป็นเงินณสิ้นเดือนกันยาเนี่ย หัวละกี่บาทกี่สตางค์ NAV ของกอง
อืม
อื ม
นะแล้วก็คูณออกมา แล้วก็ทำตัวเลขแบบนี้
ครับ
สักไม่กี่วัน
ค่ะ
ครับ
นะหลังจากนั้นก็ ส่งเงินไปให้
ค่ะ
ทีนี้เบื้องหลังกลไกอย่างอื่นที่จำเป็นต้องใช้ 2-3 เดือนเนี่ยนะครับที่ว่ายื่น ปิดไป30 มิถุนา
ครับ
แล้วรออีก3 เดือนเหตุผลว่า มันเป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย
ค่ะ
เพราะว่าการที่กบข.มีเงินลงทุนอยู่หลายที่ถ้าจะบอกปิดปุ๊บออกปั๊บทางผมทางเลยนะผมก็ต้องไปขาย
ไม่ได้
มีหุ้นขายหุ้น
เดี๋ยวเสียโอกาสอีก
อ๋อ
มีบอนขายบอน พอขายออกไปด้วยเงินเยอะและเร็วมันก็ทำให้สินทรัพย์เขาได้ราคาตก
ค่ะ
ราคาตกคนที่ลาออกก็ต้องได้ตังค์น้อย
อ๋อมันสะเทือน เออ
คนที่อยู่ก็บอกโอ้ฉันก็เดือดร้อนไปด้วยเพราะ
อ๋อ ต้องได้
อืม
สินทรัพย์ในมือฉันก็ทรุดไปด้วยกัน
รับผลกระทบด้วยเออ
อืม
ดังนั้นเขาก็เลยให้เราย่อยอย่างนุ่มนวล
ใช้เวลานิดนึง
นะฮะแต่ต้องเรียนยิ่งนะหลายท่านก็อาจจะมอง2-3 เดือนนี้ต้องจัดการอะไร
อืม
กบข.ดำเนินการคิดวิเคราะห์และวางแผนไว้ก่อนฉะนั้น
ครับ
จนถึงขนาดนี้เราจัดการอย่างนุ่มนวลไปนานแล้ว
อืม
อืม
ดังนั้นจากนาทีนี้ไปไม่ต้องตกใจว่า50,000
ค่ะ
กว่าล้านเนี่ยยังไม่ได้เตรียมเลย
อืมเตือนแล้ว
เตรียมมาแล้วนะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
แต่
ซึ่งจะไม่กระเทือนมูลค่าของเดิม
ค่ะ
ครับ
ให้มันตกฮวบฮาบลง
ใช่ครับอันนี้ก็ที่เราทำก็ยังเห็น 8-9 เดือนเนี่ยขณะนี้ return ยังเป็นบวกอยู่
ยังไปได้ เออ
นะครับ
ครับครับตอนนี้เรียกว่าเงินถึงแน่เมื่อกลางเดือนตุลาเงินจะเข้าบัญชีสมาชิกที่อันดูแต่ถ้าเกิดใคร
ครับ ครับ
ค่ะ
ไม่เข้าบัญชีอาจจะเป็นปัญหาเรื่องเอกสารหรือชื่อไม่ครบหรืออะไรฮะ
ครับหรืออะไรสักอย่างนะฮะก็ต้องติดต่อหน่วยงานต้นสังกัดของเขา
เทคนิค ก็ต้องมา
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ครับวันนี้เกิดใครเหมือนกับผมเปลี่ยนใจแล้วผมไปอันดูผมเหมือนเดิมนะครับ
หรือ ไม่ได้แล้วครับ
ไม่ทันแล้ว
เพราะว่าอันนี้ยากเนื่องจากในพรบเขียนเอาไว้ชัดเจนเลยนะฮะ
ครับ
ว่าผู้ที่ยื่นว่าจะอันดูเนี่ยเขาให้ยื่นแล้วยื่นเลยไม่ใช่
อืม
ค่ะ
มาเปลี่ยนใจทีหลังไม่ได้
ไม่เหมือนตั้งออเดอร์ซื้อหุ้นนะ
อ่า
อืม
ซื้อแล้วขาย
ยกเลิก
ยกเลิกไปยกเลิกมา
หยุดก่อน อ่า
เจ้าที่เขาต้องไปแก้กันเยอะ
อ่า
แล้วเขาก็เกรงความชุลมุนเขาก็
แต่คราวนี้ ค่ะ
เขียนไว้ในพระราชบัญญัติแล้วซึ่ง
ค่ะ
คนที่จะฝ่าพระราชบัญญัติได้เนี่ยคงยากมันต้องแก้
ทำแล้ว
อืมค่ะ
กฎหมายใหม่ ฉะนั้นหลายท่านที่คิดว่าจะมีใครสักคนอนุโลมได้
อ๋อ ครับ
เช่นเลขาธิการกบข.อันนี้ไม่ได้เพราะผิดพระราชบัญญัติ
ได้กฎหมายมันเขียนไว้ผ่านสภา
อืม
ปลัดคลังก็คงไม่ได้แล้วคนตรีคลังก็ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
มันเขียนเอาไว้
อืม อ่า
ค่ะคราวนี้พวกอันดูนี่ก็คือ30มิถุนายนแล้วก็กรกฎาคมสิงหาก็ไม่ต้องหักเงินสมทบกบขแล้วใช่
ยังต้องหักฮะยังเป็นสมาชิกอยู่จนถึง 30 กันยา
อ๋อต้อง อ๋อยังถือเป็นจนถึง30กันยาอ๋อ
รายเดือนเนี่ยยังต้องหักอยู่เพราะตั้งแต่ว่าวันนัดที่จะต้องลาออกคือ1
เออ
ตุลา
แต่เขาก็จะได้เงินสมทบจากทางรัฐเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
นายจ้างอาจจะส่งมาฮะแต่ว่าถ้าเขาลาออกย่อมจะต้องไม่ได้ฝั่งที่สมทบ
อ๋
อืม
แต่ดอกผลยังได้สมมติส่งมาให้เราแล้วเราเกิด
อ ค่ะ
บริหารแล้วมีกำไร
อืม
กำไรได้ยังติดตัวเป็นของเขาอยู่
ค่ะ
ครับ
คราวนี้เรื่องกรณีเสียชีวิตต้องอะไรนะคะต้องมีชีวิตอยู่จนถึง1 ตุลาคมนี้ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
เกิดมีชีวิตไม่ถึง
อ๋อ
ถ้าไม่ถึงก็ต้องถือว่าที่ยื่นไว้
โมฆะไป
ยกเลิกไปฮะ
ก็ต้องแล้วเงินทำไงฮะตัวเสียชีวิตในทีนี้ต้องไป
อ๋อ ก็ต้องไปอยู่ในระบบของกบข
เงินก็จะตกเป็นของ
จ่าย
ของ
ทายาทเป็นอะไรตามกฎหมายคือ
ลูกหลาน
อืม
ไม่มีใครมายึดไป
อ๋อคิดอย่างนี้
แต่เป็นระบบกบขไม่ใช่เป็น ระบบบำนาญบำเหน็จ
ครับ ครับ